สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วยี่ห้อ Jziki นะคะ รุ่น Jzk สามศูนย์หก ค่ะ จะมีสายคล้องแถมเข้ามาในกล่องนะคะ ฐานที่ใช้จะต้องเป็นฐานอัลคาไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วก็รบกวนดูขั้วตรงนี้นะคะ จะมีขั้วบอกใส่ให้ตรงขั้วนะคะ ปิดฝาเสร็จทีนี้เรามาทำการวัดกันนะคะ จะเห็นได้ว่าข้างในนะคะ ต้องสอดเข้าไปให้ลึกสุดด้านในนะคะ ให้เลยเซ็นเซอร์ขึ้นไปนะคะ รอประมาณไม่เกิน สิบวินาทีค่ะ นิ้วนิ่งๆนะคะ ระหว่างการวัด ค่าแรกที่วัดได้จะเป็นค่าออกซิเจนนะคะ เก้าสิบแปด ถือว่าปกติค่ะ ค่าล่างจะเป็นค่าชีพจรนะคะ ชีพจรจะไม่นิ่งนะคะ จะขึ้นลงเป็นเรื่องปกตินะคะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้พอเวลาเราจะวางทิ้งไว้ประมาณสิบวินาทีไม่เกินสิบวินาทีค่ะ เครื่องเขาจะดับอัตโนมัติเพื่อประหยัดพลังงานนะคะ ขอบคุณค่ะ